ครับสวัสดีครับ วันนี้ ผมจะมาเฉลยข้อสอบวิชาสอนคณิตศาสตร์นะครับศูนย์กุหลาบสอบเพื่อคัดเข้าค่าย1ปี 2552 นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ วิธีทำข้อนี้เนี่ยมีวิธีได้ 2 วิธีหลักๆนะครับ วิธีแรกก็คือเราควรจะรู้ค่าของ sin 18 กับ sin 54 ก่อนนะครับ จากคลิปก่อนหน้านี้ที่เราเคยเฉลยไปเนาะนะครับ ก็คือsin 18 เนี่ยนะครับจะมีค่าเท่ากับ รูท5ลบ1ส่วน4นะครับ เดี๋ยว ถ้าต้องการรู้ว่า มีที่มายังไงก็เปิดอีกคลิปหนึ่งได้เลยนะครับเดี๋ยวจะมีลิงก์ให้นะครับ แล้วก็ sin 54 เนี่ยจะมีค่าเท่ากับรูท5บวก1ส่วน4นะครับ จากนั้นเมื่อคูณกันนะครับ ก็จะกลายเป็น รูท5ลบ1ส่วน4ครับ ตรงนี้เนี่ยจะมีค่าเท่านี้เนาะ คูณกับ รูท5บวก1ส่วน4ครับ คูณกันนะครับ ก็จะกลายเป็นรูท5กำลัง2ลบ1กำลัง2นะครับ ส่วนด้วย4คูณ4ได้4กำลัง2เนาะนะครับ ก็จะกลายเป็นรูท5กำลัง2เนี่ยก็จะเป็น5นะครับลบ1ก็จะกลายเป็น4นะครับ4หารด้วย4กำลัง2ก็จะมีค่าเท่ากับ1ใน4นั่นเองนะครับ ก็เป็นอันเสร็จวิธีหนึ่งนะครับ แต่ความจริงแล้วชีวิตจริงเราไม่จำเป็นต้องรู้ค่าของ sin 18 กับ sin 54 เนาะนะครับ แค่รู้ไว้ก็อาจจะมีประโยชน์บ้างนิดนึงนะครับ ทีนี้เราใช้เรื่องเอกลักษณ์เข้ามาช่วยนะครับ เพื่อเป็นวิธีการคิดอีกแบบหนึ่งนะครับ นะครับ sin 18 นะครับ คูณกับ sin 54ครับ จะมีค่าเท่ากับ ผมคูณ2 cos 18 ทั้งบนทั้งล่างนะครับ คูณทั้งบนทั้งล่างไปเลยชึบ อาจจะมีค่าเท่ากันเนาะ ทีนี้ครับ ตัวที่ไฮไลท์เนี่ยนะครับ จะมีค่าเท่ากับ sin 2คูณ18 นะครับ คูณกับ sin 54 องศานะครับ ส่วนด้วย2 cos 18 นะครับ ตรงนี้มายังไง มาจาก 2 sin theta cos theta นะครับ จะมีค่าเท่ากับ sin 2 theta นั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็เราสามารถเขียนไปรูปใหม่เนาะ2คูณ18 องศา ก็จะกลายเป็น 36 องศานั่นแหละนะครับ จากนั้นนะครับ sin 36 องศา คูณ sin 54 องศานะครับ sin 54 องศา เราสามารถเปลี่ยนออกมาได้ใหม่กับเป็น cos 90ลบ54 นะครับ หรือมันก็คือ cos 36 องศานั่นแหละนะครับ หารด้วย2 cos 18 2 cos 18 ผมจะเปลี่ยนรูปใหม่นะครับ กลายเป็น sin 90ลบ18 นะครับ ก็คือเป็น sin 72 องศานั่นแหละนะครับในที่นี้ จากนั้นนะครับ ตัวข้างบนเนี่ยนะครับ ก็จะกลายเป็น sin 36 นะครับ คูณ cos 36 ทั้งหมดหารด้วย2 sin 72 นะครับทีนี้ผมคูณด้วย 2 ทั้งบนทั้งล่างนะครับคูณ 2 ไปปึ๊บ ก็จะกลายเป็นไอตัวบรรทัดบนเนี่ยเหมือนเดิมนะครับ2 sin 36 cos 36 ก็จะกลายเป็น sin 2คูณ36 องศา ก็คือ sin 72 องศานั่นเองนะครับ และบรรทัดล่างนะครับ ก็จะกลายเป็น4 sin 72 นะครับตรงนี้ก็ตัดกันมาได้พอดีนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ1ใน4นะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นอีกวิธีนึงนะครับ ก็หลักๆจะมี 2 วิธีนะครับ นั่นก็คือเราใช้ค่าของ sin 18 กับ sin 54 มาเป็นประโยชน์นะครับ กับอีกวิธีหนึ่งก็คือการใช้เอกลักษณ์ของตรีโกณมิติ นั่นก็คือ2 sin theta cos theta นะครับ จะมีค่าเท่ากับ sin 2 theta นั่นเองนะครับเป็นอันเสร็จสิ้นโจทย์ข้อสอบข้อนี้นะครับสำหรับวันนี้หวังว่าจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ